วันนี้ครับมาแจ็คแปปโฮนะครับ วันนี้เรามา
วันนี้ผมมาเป็นอ่าผู้ช่วยเชฟก็คือเป็นผู้ทดลองชิมนะครับ เรียกว่าถ้าเรามาที่นี่ก็คือที่โคราชเขามีผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือไล่ที่โมด
ครับ
นี่คือเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรใหม่ใช่ไหมที่ว่าที่เพิ่งทำได้เดือนเดียวอ่ะแล้วขายขายได้กี่ซองครับยอดขาย
ใช่ครับ เดือนหนึ่งฮะ ตอนนี้สี่พันซองนะครับ
โอ้โหนี่ขนาดเดือนเดียวแล้วเนี่ย
ครับ
โอ้โหสักสองเดือนจะเหลือกี่ซองวะน่ะ
ก็ประมาณสามครับตอนนี้
สามพัน
สามล้านครับ
เฮ้ยยังแค่ไม่เอาอ่ะ
เอาดิวันนี้จะทำให้พี่แจ็คชิมพี่แจ็คมาแล้ว
โอ้
นะครับ วันนี้พี่แจ็คมาเยอะ
ไปไม่เอาดีกว่าไม่กิน
เฮ้ยกินก่อน
ไม่อยากกินอ่ะ
กินก่อน
กินข้าวไปแล้ว
กินอีกกินอีกบังคับกูกินด้วยโอ้ยสักหน่อยเถอะสักคำสองคำ
โอเค อ้าว
มันทำง่ายมากเลยพี่แจ็คนะครับ
จัดไปครับมา
ไม่ยากเลยฮะนี่ครับน้ำเดือดๆอย่างนี้นะครับนะน้ำเดือดๆเดือดพอไหมฮะโอ้โหร้อน
วางอันนี้ของเราขายไปหน่อย
ร้อน ร้อนนะน้ำเดือดๆนะพี่แจ็คเนี่ยฮะต้มน้ำให้เดือดก่อน
อ่ะ
ฉีกง่ายๆฮะฉีกแล้วฉีกนี่ครับ
เหรอโอเคอ่ะไปที่ทำอ่ะวันนี้เราจะมาลองชิมนะครับ
ให้พี่แจ็คชิมดูนะครับเส้นนะครับนี่ฮะเส้นอบแห้งอย่างดีนะฮะไม่เหม็นหืนนะฮะ
อ่ะ แต่น่าอร่อยนะผมว่า
อร่อยเฮ้ยไม่ใช่
ทำไม่ได้เหรอ
ไอ้อันนี้ไม่จริง
เอาเหรอสวย
โอ้โหเทไปเลยครับ
มีการทำนะครับ
เทไป
อ๋อ เราก็ใช้อย่างนี้
ครับได้หมดครับ
ปึ๊บ อ๋อ แล้วก็กดกดลงไป
กดกดสักหน่อย
อันนี้ประมาณกี่นาทีนะต้มเนี่ย
อย่าต้มน้ำเดือดๆสองนาทีครับ
สองนาทีโอเคน้ำมันเยอะไปป่ะอ๋อ แต่มันต้องเทน้ำทิ้งเนาะใช่ไหม
ใช่ต้องเทน้ำทิ้งนิดนึงแต่ไม่เป็นไรอย่าเราลวกเราลวกสองห่อวันนี้นะครับ
อ๋อน้ำน้ำ
เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ให้เดี๋ยวจับเวลาสักสองนาที
แล้วมีตัวทงตัวแทนซื้อมานี่เลยยังไงก็มีตัวแทนไหมมีหรือว่าราคาก็ต้อง
อันนี้ เป็นเจ้าของแบรนด์เองครับใครสนใจ
ต้องทักมาคุย ทักมาคุยในเพจเลย
ทักมาคุยเลยฮะคุยในเพจได้
ใช่เหรอ มีราคาแบบว่าราคาส่งราคาปลีกอะไรมี
มีครับ ราคาส่งมีครับราคาปลีก
ต้องทักมาคุยเอา
มาคุยเอาเลยฮะนะครับ เบอร์ที่ซองครับศูนย์แปดแปดห้าแปดสามสามแปดสองเจ็ดนะครับ
โอ้ยนี่แอบแจกเบอร์หญิงหรือเปล่าเฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย
แอบแจกเบอร์หญิงแน่ก็ดูจากทรงแล้วเนี่ย
นะครับ ทักมาได้ในเพจนะครับไลวีโมดนะครับ หรือว่า
ทักได้เลยครับเพจสวัสดีครับผมแจ็คแมคโคนะครับ
ในเฟซ
ไปดูคลิปดีกว่าครับ อย่ามาดูเลยก็ต้มมามงมาม่าต้มอะไรต้ม
โอ้โห
ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ดูสักหน่อยดูสักหน่อย
หลอกหลอกกินตังค์เอาง่ายคือเรียกว่าหลอกกินตังค์ชาวบ้านเขานะครับ
จ้า
ก็มีแค่เส้นกับอันนี้ก็คือนะ
อันนี้ผัดหมี่ครับ
เอาผัดหมี
มีผัดหมี่สองตัวครับ
มีหลายอย่างนะมีหลายอย่าง
อ่ามีหลายอย่างมีผัดหมี่เรืองมงคลนะฮะ เป็นเครือเดียวกันนะครับนี่สอง.